สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วจ้า จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบห้า มกราคม ครึ่งเดือนแล้วของปีใหม่เนาะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้คนเกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ หลายคนน่าจะ <laughs> มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดตั้งแต่ต้นปีเลยเนาะ เออ แต่ไม่เป็นไร เราจะต้องผ่านปีนี้ไปด้วยกัน เราจะต้องรอดปลอดภัยกันทุกคนเนาะ โอเคค่ะ มาเลย คนเกิดวันพฤหัสมา ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร แนะนำอะไร หรือเตือนอะไรเป็นพิเศษไหมให้ต้องระวัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ โอเค คนเกิดวันพฤหัสมาเลย ขอเรื่องงานก่อนนะ ขอดูเรื่องงานก่อนค่ะ ตามปกติเลย เออ การงาน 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 หนึ่งไม้เท้า สาม กงล้อ สี่ดาบ อะไรเนี่ย หนึ่ง สาม สี่ มา อ่า ไพ่บอกว่าเรื่องงานเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมั่นคงพอสมควร คุณค่อนข้างที่จะใส่ใจการงานมากกว่าที่ผ่านมาในช่วงนี้สัปดาห์นี้นะ ตั้งแต่ปลาย แต่ปลายสัปดาห์เนี่ยเหมือนพักผ่อนแหละ มาดูช่วงต้นจากช่วงกลางก่อน ช่วงต้นเนี่ยงานโดดเด่นขึ้นมามาก คุณปักมั่นอะไรบางอย่าง ว่าจะต้องทำให้สำเร็จในงานชิ้นนี้ในสิ่งนี้หรือสายอาชีพนี้คือเหมือนคุณตั้งใจแล้วว่าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ จะต้องทำให้เกิดผลเกิดอะไรดีๆขึ้นมาได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานสายไหนก็ตามนะ แต่มัน มันจะมีฟีลลิ่งเหมือนคุณตั้งใจ ตั้งใจมาก ตั้งมั่นมากๆ กับงานนี้ กับสิ่งนี้ กับเรื่องนี้ จะต้องทำให้สำเร็จ อาจจะภายในระยะเวลาเท่านี้ เท่านี้ หรือปีนี้ มีความตั้งอกตั้งใจสูงในเรื่องงานมากจ้า สัปดาห์นี้ ทั้งหนึ่งไม้เท้า ทั้งสามเหรียญ คือเป็นไพ่ที่เน้นย้ำเลยว่าคุณโฟกัส คุณตั้งจิตตั้งใจ คุณทุ่มเทให้เรื่องงานแบบสุดจริงๆ เต็มที่มาก แทบจะไม่สนใจอะไรอย่างอื่นเลย ทำเต็มที่เลยจนบอกเลยว่าพอปลายสัปดาห์เหมือนไพ่เขาขึ้นว่า เหมือนคุณทำเต็มที่แล้วพอปลายสัปดาห์ถึงเวลาพักผ่อนคุณพักเลย <laughs> วางดาบทิ้งรอบตัวเลยอะ นอนอยู่ในทุ่งแล้ว ฉันทำงานทุกอย่างเสร็จสิ้นอย่างเต็มที่เต็มความสามารถของฉันและฉันปล่อยวาง <laughs> ในปลายสัปดาห์ท้ายสัปดาห์ช่วงเสาร์อาทิตย์ เป็นช่วงวันหยุดพอดีแล้วแบบวางเลย คือบาง บางคนงานอาจจะยังมีแต่ว่าช่วงพักคุณก็พักจริง ช่วงทำคุณทำจริง ช่วงพักคุณพักจริง แบบจริงจังทุกสิ่งอย่าง <laughs> จริงจังทุกเส้นทางในช่วงสัปดาห์นี้ คือวางดาบพักผ่อนเลย หรือถ้าหากอีกแง่หนึ่งคือ หลังจากทำงานมาอย่างเต็มที่แล้วอะ คนเกิดวันพฤหัสได้พักผ่อน ในช่วงปลายสัปดาห์ได้ ได้วาง ได้วางภาระ ได้วางงาน ได้วางทุกอย่างลง ได้พักผ่อนจริงๆสักที ได้รู้สึกว่าตัวเองได้พักจริงๆสักทีช่วงปลายสัปดาห์ที่จะมาถึง ก็คือช่วง สิบสี่สิบห้า นั่นแหละ หลังจากที่ตรากตรำทำงานหนักหนาสาหัสมา สุดท้ายก็ได้พักกับเขาบ้างสักทีแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ เรื่องงานโอเคนะ เรื่องงานถือว่าดีนะ ทำเต็มที่เราได้พักผ่อน มันโอเคแล้วแหละ มันจะรู้สึกไม่ติดค้างกับเรื่องงานและถ้าหากทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย ต่อไปเราไปดูเรื่องการเงินกัน การเงินเป็นอย่างไร ขอการเงินคนเกิดพฤหัสสามใบนะจ๊ะ มาค่ะ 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 อีกหนึ่งใบ โอเค อุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> แต่ก็แอบบอกเลยว่าการเงินของคุณก็ฝืดๆอยู่นะ มีความฝืดแต่ก็ยังมีผู้ใหญ่สนับสนุนอยู่อะ คือด้วย ด้วย ด้วยความที่แบบ น่าจะมีอะไรบางอย่าง ปัญหาอะไรบางอย่างเรื่องเงิน บางทีบางคนได้เงินมาแบบว่าไม่เปิดเผยด้วยนะ ไม่เปิดเผยแหล่งที่มาแบบพูดบอกไม่ได้ว่าได้มาจากไหนอะไรเงี้ย ถ้ามีคนถามนะ อืม เออ บางคนได้มาไม่ได้ ไม่ได้ จะเรียกว่าผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูก็ได้อะ บาง บางทีไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวอะไรแบบนี้นะ แต่บางทีแบบผู้ใหญ่ก็อยากให้อะ เมตตาเอ็นดูเองสงสารเอาไปวะ อะไรประมาณเนี้ย เอาไปดิ เออ สงสารเอาไปเลย เอาไปเลย ให้ ให้ อะไรประมาณเนี้ย เลยได้มา ซึ่งบางทีพูดไม่ออก บอกเพื่อนไม่ได้ เพราะถ้าพูดไปเป็นประเด็น เออ รายกลายเป็นแบบบางทีได้เงินได้ทองแบบไม่ชะ ไม่ ไม่สามารถบอกแหล่งที่มา บอกไม่ได้ว่ามาจากไหน ถ้าคนถามก็ไม่สามารถพูดได้ ก็บอกได้ว่า อ๋อ ก็ทำงาน ก็ได้นู่นมา ลูกค้าให้ได้พิเศษนู่น ก็ต้องเลี่ยงๆ มีการต้องเลี่ยงๆไปบอกต้น ต้นแหล่งเป๊ะๆไม่ได้ว่าเจ้านายให้ หรือคนนั้นให้ คนนี้ให้ ญาติผู้ใหญ่คนนี้ให้มา คนนั้นให้มาพูดไม่ได้ พูดไม่ออก คือเรียกว่าได้เงินมาแบบมีความลับด้วยอะไรแบบเนี้ย แต่ถามเรื่องชู้สาวเกี่ยวไหม ไม่แทบไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมี เท่าที่ดูส่วนใหญ่ได้มาเพราะเมตตาเอ็นดูเป็นหลัก เท่าที่ดูนะ แต่ถามว่าการเงินช่วงนี้ฝืดไหม ฝืด ฝืดนะ ฝืดจนผู้ใหญ่สงสารนะ ถ้าเท่าที่ดู เหมือนกับการเงินไม่โฟลว์ดีที่สุด ดีที่สุด การเงินดีที่สุด คือช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงต้นสัปดาห์ยังแบบ <coughs> พอไหวอยู่ พอไหว กลางสัปดาห์ค่อยโอเค แต่ช่วงปลายสัปดาห์หงิกอีกแล้ว อึดอัด เงินจะไม่พอใช้ เฮ้ย เพิ่ง เพิ่งกลางเดือน แต่ไม่เป็นไร ไพ่ขึ้นอีกแล้วว่าผู้ใหญ่สนับสนุนนะ ผู้ใหญ่ช่วย ผู้ใหญ่สนับสนุนตลอด ผู้ใหญ่ช่วยตลอด เพราะฉะนั้นเหมือนจะหมดก็ไม่หมด เหมือนจะขาดก็ไม่ขาด พอเริ่มรู้สึกอึดอัดตึงๆ เริ่มไม่ไหวแล้ว เอ้า เดี๋ยวได้มาอีกแล้ว อะไรเงี้ย เลย เลยบอกเลยว่าคุณมีดีตรงที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน งั้นทำตัวดีๆ ทำตัวน่ารัก ทำงานดีๆเข้าไว้นะจ๊ะ เออ เป็นคนดีเข้าไว้ด้วยนะ ถ้าผู้ใหญ่เขาเมตตาเอ็นดู งั้นจะ จะไม่ ไม่ลำบาก ไม่เดือดร้อน ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ เออ ผู้ใหญ่ให้ ได้รับการ support อยู่เรื่อย โอ้ สิบถ้วยแล้วคือ อืม เหมือนกับผู้ใหญ่เอ็นดูหนักมาก เท่าที่สังเกตนะ คนเกิดวันพฤหัสช่วงนี้นะ เอ้ย ได้อะไรมาเยอะจากผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ จากคนที่อาวุโสกว่า ได้มาเยอะ เยอะแบบเยอะมาก จนตอนแรกไม่มีกลายเป็นเออ ก็มีขึ้นมา อะไรแบบเนี้ย ได้เพราะความเมตตาแท้ๆ อ่ะ โอเค เรื่องเงินผ่านเนาะ เราไปดูความรักกัน ความรักคนเกิดพฤหัสเป็นไงบ้าง ขอดู ใบนี้ละกัน มีความแบบ อืม ลังเล <laughs> เอาใบไหนดี อ้าว <laughs> จะให้ เอ๊ย ยังไง มีการ นำพาลากพาอะไรไปไหนกัน เอ่อ ความรักนะ คนโสดก่อน ถ้าคนโสด ถ้าคุณยังอยากโสดอยู่เนี่ย จะไม่มีปัญหา คือทุกอย่างชีวิตของคุณก็โฟลว์ไปตามน้ำแหละ ไม่ใช่ว่าปิดกั้นตัวเองนะ แต่เหมือนกับก็ยังไม่ได้เจอใครที่คุณสนใจเป็นพิเศษอะไรแบบเนี้ย แต่คุณก็นั่งมองคนนั้นคนนี้คนนู้นไป แต่ก็ยังแบบยังไม่รู้สึกอะไรอ่ะ คือก็คบเป็นเพื่อนได้ไหม ก็คบเป็นเพื่อนได้ แต่ว่ายังไม่มีความรู้สึกอยากจะแบบ ไปเป็นมีคู่มีแฟนอะไรกับใครเท่าไหร่ในกรณีคนโสดนะ แต่ถ้าหากคนโสดที่แบบว่า เริ่มมีคนคุยและช่วงนี้คุณค่อนข้างไม่ ไม่ค่อยซีเรียสอะตามน้ำไป อีกฝ่ายเอาไงก็เอา ว่าไงก็ว่ากัน ไปไหนก็ไป โอเค ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ไม่ได้ต้องว่า เอ้ย เป็นเพื่อนกันไม่ต้องมาทำอย่างนี้นะ อะไรไม่ ไม่มี คือก็เหมือนมีความปล่อยวางตามสบายด้วยอะไรเงี้ย ใครจะมาช่งมาชอบก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรตามน้ำไป แต่ถ้าหากคนที่มีครอบครัวแล้ว มีคู่แล้ว มีคนรักแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างแบบ คุณไม่รู้คุณหรือเขาอะ ไม่รู้คุณหรืออีกฝ่าย ช่วยกัน <laughs> คือลากกันไปไหนก็ไม่รู้ ลากกันไปเที่ยว ลากกันไปที่นั่นที่ มีการ จูงมือกันไป หรือ โดนลากไปก็ไม่ทราบ มีความแอบจูงมือกันไปก็โดนลากถูกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไปที่นั่นที่นี่ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมไปนั่นไปนี่ไปนู่นเยอะแยะไปหมดเลย ช่วงเนี้ย แต่ว่าตอนต้นสัปดาห์จะยังไม่มีนะ เด่นชัดกลางสัปดาห์ปลายสัปดาห์ อาจจะชวนกันไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเปล่า หรือชวนกันไปไหนไปไหนไปไหน เออ มีการแบบชวนกันบางคนไปเที่ยวทะลงเที่ยวทะเล มีการเดินทางเกิดขึ้น เออ ออกทริปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ถามว่าความรักดีไหม ถือว่าดีสวย ความรักดีมาก อ้าว Justice ก็ขึ้น เป็นความรักที่ค่อนข้างโอเคสัปดาห์นี้ แต่เท่าที่ดูพอเห็นหน้าไพ่เงี้ยบอกเลยคุณเป็นฝ่ายลาก <laughs> คุณเป็นฝ่ายลากไป คุณเป็นฝ่ายลากอีกฝ่ายไปมากกว่า เออ คุณเป็นฝ่ายลากอีกคนไป ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกคนลากคุณไปนะ <laughs> เป็นคน เพราะเท่าที่ดูเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบ นำพาเป็นฝ่ายนำพาคนอื่นมากกว่าจะติดขึ้น สรุปเรื่องความรักดีนะ หรือถ้าหากใครแบบไม่อยากโสดแล้ว ส่วนใหญ่คุณเป็นฝ่ายรุกอยู่นะ ถ้าไม่อยากโสดแล้วมีคนคุยอยู่แล้ว คุณก็น่าจะคุณนี่แหละเป็นฝ่ายรุกมากกว่า เฮ้ย เริ่มจะล้ำเส้นนะ ไม่ต้องเป็นเพื่อนหรอก คบคบไปเลยไป จะอะไรนักหนา คบไปเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แอบนักเลงนิดๆ อ่า ต่อไปความรักผ่านเนาะ เรามาดูเรื่องสุขภาพกัน สุขภาพเป็นอย่างไรคนเกิดวันพฤหัส สุขภาพ โอ้ย ลังเลในการจะเลือกไพ่สุขภาพ เอ้ย อะไรคะ เอ้า จะตีกัน อ๋อ เท่าที่ดูนะ ไพ่บอกว่าคุณค่อนข้าง ต้นสัปดาห์คุณค่อนข้างที่จะคัด คัดสรรอะไรเยอะมาก คัดสรรวิธีการกิน วิธีการอยู่ หรือคัดสรรของที่จะเอามาใช้กับตัวเอง กับสุขภาพร่างกายตัวเองเยอะมาก มี มีการพิจารณาแล้วพิจารณาอีก อันนี้ดีไหม อันนั้นดีไหม อันนั้นดีหรือเปล่า อันนี้ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย ไม่รู้ได้มีการไปออกกำลังกายหรือเปล่า บางคนไปเลือกออกกำลังกายด้วยการชกมวย ไปยิม ไปเข้ายิม ไปมีการออกกำลังกายเยอะ เตะแข้งเตะขาฟาดฟัน <laughs> เออ มีคู่ซ้อมด้วย อะไรอย่างเงี้ย มีการแอคทีฟเพิ่มขึ้น มีคนชวนไปออกกำลังกาย หรือชวนใครไปออกกำลังกาย ชวนไปดูแลสุขภาพ ไปหา แอคทิวิตี้ทำ เพื่อให้มันได้ขยับร่างกายขึ้นมา ซึ่งถามว่าดีไหม ดีแล้ว ดีมากเลยนะจ๊ะ แล้วพอปลายสัปดาห์สุขภาพดีมาก แต่เท่าที่ดูทำไมรู้สึกเหมือนคุณจะได้เจอคนถูกใจเวลาแบบไปทำกิจกรรมอะไรพวกนี้อะ บางคนไปเจอคนน่าสนใจที่ฟิตเนสหรือที่ที่ออกกำลังกาย บางคนไปวิ่งสวนสาธารณะเจอ อุ๊ย คนนี้น่าสนใจจังเลยอะไรอย่างงี้ มีสิทธิ์ <laughs> มีสิทธิ์เจอคนที่น่าสนใจระหว่างที่พี่ไปทำออกกำลังกายรักษาสุขภาพ หรือบางคนแบบไปเข้าคอร์ส อ่า อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจอคนที่น่าสนใจในคอร์ส ดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกาย มีนะบางคนไปแบบไปเข้าคอร์สสุขภาพ ดูแลสุขภาพโดยรวมอะไรของตัวเอง สุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วไปเจอคนที่แบบเข้ากันได้ในคอร์สนั้นน่ะ กลายเป็นว่าก็อยู่เป็นเพื่อน เป็นอะไรกันไปได้ยาวๆอยู่ กลายเป็นว่ารักษาสุขภาพด้วย <laughs> ได้ ได้คนที่คุยสนุกสนาน ได้เพื่อน ได้ buddy ได้ partner มาด้วยอะไรแบบเนี้ย ถามว่าดีไหม ดีดี ค่อนข้างดีนะจ๊ะ โอเค ดูแลสุขภาพยังไงให้ได้แฟน เดี๋ยว <laughs> ไม่ฟันธงนะ นี่แค่เปรยๆเฉยๆ ไม่ฟันธง โอเคค่ะ สุขภาพผ่านเรามาดูโชคลาภกัน โชคลาภมามา เอ้าโชคลาภยังไงเนี่ย บอกเลยว่าช่วงต้นสัปดาห์ไม่มีโชคลาภเลย ช่วงต้นสัปดาห์นี่วางพับไปเลย ช่วงกลางสัปดาห์ ช่วงปลายสัปดาห์จัดเต็มจ้า ใครอยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทำอะไร หรือไหว้พระขอพรอะไรนะ ไปช่วงนี้ ใครอยากได้โชคลาภดีๆ อธิษฐานดีๆ ทำบุญสุนทานเอาไว้นะจ๊ะ รักษาศีลเอาไว้ ยิ่งใครสวดมนต์ภาวนาได้ เจริญภาวนาเป็น ยิ่งได้เยอะบอกเลย ยิ่งใครภาวนาได้นะ เออ สติปัฏฐานสี่ วิปัสสนาได้หมด ทำไปเถอะ ทำได้เราได้ดีมากแล้วบางที เหมือนคูณเข้าไป คูณเข้าไป ตอนแรกจะได้แค่สิบ เอาคูณเข้าไป เอาคนนี้มีศีล มีศีล เอาภาวนาด้วย เอาเป็นคนดีด้วย เอาธรรมชาติเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จัดให้เพิ่มอีก คูณสิบ คูณร้อยกันไปก็ได้มาเยอะแยะไปหมดในโชคลาภนะ อ่า แล้วบางทีโชคลาภไม่จำเป็นต้องมาแค่เฉพาะการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค บางทีโชคลาภได้มาจากทางงาน ทางทำมาค้าขายได้กำไรดีกว่าปกติ หรือว่าได้อะไรมาจากลูกคงลูกค้าได้มาจากญาติผู้ใหญ่คนเพื่อนร่วมงาน เอามาให้โอกงโอกาสหรืออะไรดีๆนำมาให้ บางทีพอถึงคราวที่บุญจะส่งจริงๆก็จะส่งอ่ะ จะต้องหาทางส่งมาให้จนได้อะไรประมาณเนี้ย เออ เอาเป็นว่าช่วงกลางสัปดาห์ช่วงปลายสัปดาห์คือเลิศ เลิศมาก สวยงามที่สุดเลยนะจ๊ะ เรียบร้อย สิบห้ามกรา สิบสี่ สิบห้ามกรา โอ้โห ช่วงกลางเดือนพอดี อ่า โอเค เรียบร้อยเรื่องโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสเรียบร้อยแล้ว ดูครบแล้วนะจ๊ะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้เลย อยากจะคอมเมนต์ติชมแนะนำอะไรก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากที่รับชมและติดตาม Horo With Sis นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ